สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่อง Trigger คนดุปืนเดือด นำแสดงโดยคิมนัมกิลที่มารับบทอีโด และคิมยองกวังที่มารับบทมุนแบ็ก บอกเล่าเรื่องราวของเกาหลีใต้ที่อยู่ๆก็มีอาวุธหลุดเข้ามามากมายทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เป็นเรื่องราวของอีโดพระเอกของเรื่องที่เป็นตำรวจอยู่ในเกาหลีใต้ประเทศที่ปกติการซื้อขายและครอบครองปืนเป็นสิ่งต้องห้าม แต่พระเอกกลับพบคดีคนฆ่าตัวตายที่ในกระเป๋ากางเกงของคนคนนั้นมีกระสุนปืนอยู่ แถมพอเขาไปค้นหอพักที่คนคนนั้นอาศัยอยู่ก็เจอกระสุนปืนเป็นจำนวนมาก ต่อมาก็เกิดคดีกราดยิงในหอพักแห่งหนึ่งซึ่งใช้ปืนที่ใช้ในสงครามสมัยก่อน แถมยังเป็นปืนที่ใช้กระสุนที่เจอคดีที่แล้วด้วย ตำรวจจึงคิดว่ามีความเกี่ยวข้องกัน ต่อมาก็เกิดการหลั่งไหลเข้ามาของอาวุธปืนผิดกฎหมายมากมายส่งผลให้เกิดอาชญากรรมที่เกี่ยวกับปืนตามมา พระเอกจึงทำทุกอย่างเพื่อยุติวิกฤตครั้งนี้ ยังมีมุนแบ็กหนุ่มลึกลับที่เกี่ยวข้องกับวงการค้าอาวุธใต้ดิน พระเอกกับมุนแบ็กถือปืนด้วยเหตุผลที่ต่างกันแต่กลับต้องมาเผชิญกับวิกฤตครั้งนี้ด้วยกัน เป็นแนว drama ระทึกขวัญลึกลับที่ดูสนุกต่อสู้มันมาก สามารถรับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ทาง Netflix ค่ะ